A side step right left to my beat. I like the moon rock with me, baby. Know that I.
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล ทองเปลว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่เลขที่หก วันนี้จะมาท่องคำอุปสรรคและปริมาณฐาน เอ็กซ์สิบกำลังสิบแปด เพตะสิบยกกำลังสิบห้า เทระสิบยกกำลังสิบสอง จิกะสิบกำลังเก้า เมกะสิบกำลังหก กิโลสิบกำลังสาม เฮกโตสิบกำลังสอง เดคาสิบกำลังหนึ่ง เดซิสิบกำลังลบหนึ่ง เซนติสิบกำลังลบสอง มิลลิสิบกำลังลบสาม ไมโครสิบกำลังลบหก นาโนสิบกำลังลบเก้า พิโกสิบกำลังลบสิบสอง เฟมโตสิบกำลังลบสิบห้า อะโตสิบกำลังลบสิบแปด ปริมาณฐานมีทั้งหมดเจ็ดปริมาณ ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม เวลามีหน่วยเป็นวินาที กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน ปริมาณสารมีหน่วยเป็นโมล ความเข้มของการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคนเดลา ปริมาณเสริมมีสองปริมาณ หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในวงกลมเรเดียน และหน่วยที่ใช้วัดมุมภายในทรงกลมสเตอเรเดียน